เป็นคู่ของเรอัลเบติสพบกับแอตเลติโกมาดริดครับคู่นี้ก่อนเริ่มเกมก็เป็นตราหมีนะครับที่บุกมาเสมอเสียหายนะครับซึ่งต้องบอกว่าผลงานของเบติสในช่วงนี้ถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะครับไม่แพ้ใครเลย 5 นัดหลังสุดทุกรายการ ชนะ 3 แล้วก็เสมอมา 2 เกมรวดนะครับลงสนามเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านที่ก่อนหน้านะครับผมก็เพิ่งจะบุกไปเสมอกับเก๊งมา 0-0 ในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับส่วนในเกมลาลิกาสเปนนัดล่าสุดบุกไปเสมอกับไบยาร์เอลมา 2-2 โดยที่ณขณะนี้เบติสอยู่อันดับที่ 6 ของตารางคะแนนนะครับมี 16 คะแนนจากการลงสนาม 9 นัด ภาพรวมในลีกนี่ก็ต้องบอกว่ายังทำผลงานได้ตามมาตรฐานของตัวเองนะครับผมสำหรับทางฝั่งของเรอัลเบติสนะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างตราหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับ 5 เกมหลังสุดทุกรายการนะครับผลงานช่วงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 เกมเท่านั้นนะครับนั่นก็คือเกมนัดล่าสุดเมื่อกลางสัปดาห์ก่อนนะครับกับศึกฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็บุกไปโดนอาร์เซนอลถลุงมา 0-4 ถือว่าเป็นฟอร์มที่ผิดเขาเรียกว่าผิดรูปผิดหวังเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับตามีเมื่อกลางสัปดาห์ก่อนหน้านะครับแต่ในเกมฟุตบอลลาลิกาสเปนนัดล่าสุดนั้นก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะโอซาซูน่าไปได้ 1-0 ครับโดยที่แอตมาดริดนะครับอยู่อันดับที่ 5 นะครับมี 16 คะแนนเท่ากันกับเรอัลเบติสนะครับแต่ประตูได้เสียดีกว่าเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นนะครับในแง่ของ head to head คู่นี้เป็นแอตมาดริดที่ดีกว่าชนะ 3 จากการเจอกัน 5 นัดหลังสุดโดยที่เบติสนั้นเอาชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งถ้าหากว่ามองจากในแง่ของ head to head ในรอบหลายเกมก็ตามแต่จะเป็นแอตมาดริดที่ดูดีกว่า แต่ก็ต้องบอกว่าณชั่วโมงนี้นะครับเบติสเล่นในบ้านก็ดูจะมีความมั่นอกมั่นใจอยู่พอสมควรนะครับโดยเฉพาะฤดูกาลนี้หลุดฟอร์มแพ้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับส่วนทางฝั่งของตราหมีการเล่นเป็นเกมเป็นเล่นทีมเยือนนะครับในช่วงพักหลังนั้นแทบจะสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับคู่นี้มีโอกาสออกเบียดเสมอกันสูงมากนะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่เรอัลเบติสครับคิดว่าปิดประตูแพ้คาบ้านอย่างแน่นอนครับ